ลมก็ลมเลยเนาะ ลมแฮงเลยมื้อนี้นะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ทุกคนเด้อ เก็บผักมาให้อาเนาะ แม่บ่าวไก่นะ บงพี่น้อง
โดย
มันหลายหั้นนะ
มาเอาผักพี่น้องเอ้ย แม่น้องเท็นสิไปเก็บให้ มากับเจ๊จ่อย
สาย
อม <laughs> สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้ออยู่โนนสูง กับบรรยากาศลมๆ พี่น้องเอ้ย
เคิ่งมื้อแล้ว จ่อย เคิ่งมื้อแล้ว มื้อนี้มาอยู่นะ
เคิ่งมื้อแล้ว
มึงเด้อ เบิดมื้อมึงน่ะ สายกิน สายเอือบ
สายตูด
สายตูด โอ้ สมมุติว่าก็มาเต็ม
เห็นเจ้า
ว่าสิเข้าไปสวน
เห็นเจ้าอันถือคุได้เอ่ยนะ สมุนเจ้า
ที่มาสิซื้ออาหาร
แม่นแม่น
โอ้ย แม่นลมแฮงพี่น้องเอ้ย
ป้าเฮายังอาบน้ำแล้วเปล่า
เอื้อยก็สิอาบกันแล้ว โอ้ย ไหวเด้อเฮ้ย กลางคืนมาบ่ไหวนะ เฮ็ดก็หนาว
เนาะ หนาวเลยได๋ มื้อคืนนี่บ่ได้หนาวปานใดเอ้ย
คืนบ่ปานใด มื้อนี้ติ
มื้อนี้เนาะ มื้อนี้นะ หนาวเติบแล้วมื้อนี้
ไว้คือบ่เปิดน้ำหดสวนเลยให้จ่อย
มื้อนี้ผักพี่น้องงามบ่ แนมเข้าไปเห็นเลย
ให้สาวจ่อยหดสวน เฮาก็สิถอนผัก ตอก โอ้ย พู้นน่ะ เดียว น้ำล้นแล้ว
เออ ผักคะน้าที่เอามาปลูกกับบ่าวมีพี่น้องนี่ งามเหรอ
ไปดูพี่น้อง สาวจ่อยเปิดน้ำแล้วพี่น้อง เฮาต้องใส่อะไรพี่น้อง ใส่ฝักบัวโฮดผักอย่างเงี้ย ใส่ฝักบัวโฮด อันผักขึ้นฉ่ายนะ
แดดออกพี่น้อง แดดส่องแต่บ่ได้ฮ้อน
มะเขือเทศมันรู้เป็นไหม
เป็นระเบิดนี่ เออ งามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ผักบุ้งจะเป็นงาม งามโพด งามโพ
จ่อยโหโลด จะโทษแต่ผมมาโลด ได้เก็บผักให้ผัวเธอ
สบายดีพี่น้อง
งามบ่พี่น้อง
เป็นไงพี่น้อง สวยเหมือนเดิมค่ะ หน้าตาก็บ่ได้แต่งเนาะ
ขนาดบ่แต่งนี่ยังงามขนาดนี้
อันเสริมดังค่ะ เสริม
ดัง เสริมดัง ค่ะ เสริมคาง
แม่น
โอ้ นางสิเสริมดังเสริมคางนะพี่น้องเอ้ย
คือบ่เสริมนมนำเลย
แล้วมื้อใดที่ผ่านอันน่ะ เจ้านะ อวัยวะส่วนสำคัญเจ้านะ
ค่ะพี่น้อง เป็นมะเร็งค่ะ
อันนี้ผักยังไง
ต้นขึ้นช่ายเด้
เออ ข้อยเรียกหอมเปาะบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นได้ หอมเปาะมันสิบงบ่ได้ได้
เออ
ไอ้สามเทื่อเก็บแล้วมื้อนี้นะ
เออ
เจ๊สายแดก แล้วก็บ่าวมีเพิ่นก็เอาเมือบง แล้วก็ให้เธอ
อ๋อ โดย โดย
เพราะว่า
เมือบงนี่คือเมือปลูกเลยเนาะ
แม่นๆ เมือบงหมายถึงว่าเด้พี่น้อง ในละบงนะ
เออ
แบบว่าขยายนั่นแหละ
ขยายออกบ่
ขยายเขาเรียกบงบ้านเฮาน่ะ
เออ ก็ง่ายๆ เนาะ
แม่นๆ เรียกบ่าวมีเพิ่นบง อันนี้เฮาบ่ได้บงพี่น้องเอ้ย มึงดู
นี่เด้พี่น้อง บง
บ้านเฮาน่ะเรียกบง แต่ว่าทางไทยเขาเรียกแบบว่าขยายเนาะ
โดย โดย
แยกไว้ปลูกต่างหากเด้
เออ อันนี้ผักกาดยังไง
กวางตุ้ง
กวางตุ้งบ่เนี่ย
กินจนบ่ทันจนเฒ่าเลย
เออ อันนั้นตั้งฉ่ายพี่น้องที่แม่น้องเทนเก็บอยู่นะ
แม่นๆ เมือให้อา หรือว่าแม่บ่าวไก่เลยบงเนาะ
ให้อาลาว ลาวสิเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแหละพี่น้อง มีก๋วยเตี๋ยวใน แล้วก็มื้อทำอิดน่ะสิ ยังสิบ่ได้เปิดก๋วยเตี๋ยวนะ
รอลุ้นพี่น้องเอ้ย
รอลุ้น
ต้องมีคนตัดริบบิ้นได๋
<laughs> หลายคนน่ะก็บอกให้บ่าวฝั่งลาวน่ะไปก่อน
ไปเปิดงานให้อา
แม่น
และน่าจะเป็นคำลงท้ายค่ะ
ให้สาวจ่อยแล้วไปอันซอย
เป็นมือซ้ายของแม่ย่า
เอ้ย ไปให้ซอยแม่ย่าแล้วเนาะ
อุ้ย จะบอกอะไร คือมากอดได้ดอก
<laughs> แบบลาวมีผัวไปทั่วทีปดอก ผัวกับผู้นี้กับผัว ผู้นี้กับผัว ไอ้กอดข่อยอยู่ดีๆ คัน
นี่เมื่อวานมากอดลูกเจ๊ดำนะ
เออ
เมื่อวานนะ นางนะ ถ้าแม่นบ่คุมไว้นะม่านแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แม่น้องเทนบอกว่าให้ไปซักยาคุมจะ 3 เดือนค่ะ
เออ ก็ซักยาคุมไว้แล้วกินเอา กินยาคุมพี่น้องเอ้ย
เป็นจังนมใหญ่
เออ
ก็เลยแม่น้องเทนว่าไดแอนน่ะ กินไปโลดจ่อย
บ่เอ้ย บางคนมันแนะนำให้ข่อยกินยาคุมให้ว่าสิวสิลดได้
บ่ บำรุงเลือดนะบ่
แม่นวะ บ่ฮู้คือกัน ข่อยก็ หากข่อยบ่ได้กิน
แล้วเลือดก็บ่เคยเป็นสิวเลย คือว่านะ
สาวจ่อยหดผักต่อ
จบ จบ จบ
เก็บผักแล้วก็หดสวนต่อ เวลา
งาม งามนี่มันงามเนาะ สาวจ่อยกับเพิ่นมาหด กับเจ้าเดี๋ยวเจ้ามาหดนี่ มันงามนะ มันกระเทยอันบ่ได้ผ่านน้ำเต้าบ่จัก
แม่นพี่น้อง มันนั่งสวยมันดีนะพี่น้อง
<laughs> ເບິ່ງໃຫ້ນົມຕົວນະ.
ບໍ່ມີຄ່ະ.
ເບິ່ງແນ່.
ບໍ່ມີຄ່ະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໃຫ້ເປີດ ບໍ່ໃຫ້ເບິ່ງອີກ.
ບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ແລ້ວແລ້ວ.
ບໍ່ມີຄ່ະ.
ພາບງາມເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ນ້ອງເທັນກັບສາວຈ່ອຍເໝາະເລີຍວ່ະ. ເບິ່ງ ເກັບພາບໄວ້ໃຫ້.
ເຜັດບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜັກກາດບໍ່ມີ.
ເຫັນຫາວ່າເຮົາບໍ່ຫົດສວນ.
ເອີ.
ແທ້ຈິງນະ ເຮົາກໍຊ່ວຍກັນຢູ່. ບາງທີໝໍກໍມາມືດຄູ່ມື້ ເທີເມືອບ້ານເດ້.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນເຮົາບໍ່ຫົດກໍສາວຈ່ອຍ ພວກນ້ອງແຄດ ພວກຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ຊະນີປ່າ.
ເອີ.
ຂອງກິນກໍກິນນຳກັນເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຍັງຄືໄດ້ ໃຜກິນກໍເກັບໄປກິນ ຈຳນວນນັ້ນບໍ່ທັນ.
ຊ່ອຍກັນເຮັດ ຊ່ອຍກັນກິນນະ.
ຂອງແມ່ເຖົ້າຊິຂີ້ໜຽວ.
ໂດຍ. ມັນຂີ້ເໝັນຊື່ໆເນາະ.
ແມ່ນ. ບໍ່ແມ່ນດອກ ເຮັດບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງເອີຍນັ້ນນະ.
<laughs>
ติ้วກະติ้ວເນາະ ກະติ้ວບໍ່ເປັນນະ.
ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ. ອະໄລໝາກເລັ່ນນີ້ຮອບສວນເລີຍນີ້ເນາະ. ມີ
ເລີຍຈ້ະ.
ມະເຂືອເທດພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ໂອ້ ລູກໃຫຍ່ເລີຍ. ເອີ. ອັນນັ້ນຜັກຫຍັງເອື້ອຍນະ?
ໄຫນ?
ທາງຫຼັງເຈົ້ານະ. ເອີ.
ບໍ່ຕ້ອງຫົດມັນນະເຮີ້ຍ ຊ່າງມັນ.
ຕົວນີ້ໄດ້ສະຫຼັດເດ້ຊະ.
ຫົດແຕ່ຜັກສະຫຼັດພໍ.
ຜັກສະຫຼັດເຮີ້ຍ ສ່ຽວ ບັກສ່ຽວ.
ນີ້ມັນທັນລະຫົດຈະໄດ້ນີ້ເຮີ້ຍ ນີ້.
ແມ່ນ.
ຫຍັງກໍຊື່ຈິງເຈົ້າຊື່ຫຍັງເອີຍ?
ບໍ່ ຊື່
ບໍ່
ສາຍອົມຄ່ະ.
ສາຍອົມ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
สายอมค่ะ
ສາຍອົມສາຍຮູດ ສາຍອົມສາຍຮູດ.
ແມ່ນ.
ສາຍລູດ
ສາຍຮູດ.
ສາຍຮູດພີ່ນ້ອງ ຊື່ຈິງພີ່ນ້ອງ ສາຍຈ່ອຍສາຍອົມເດີ້.
ສາວຈ່ອຍສາຍອົມເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເພິ່ນວ່າ.
สายอมค่ะ อมไม่หลุดไง
อมไม่หลุด
จ้า
จริงเหรอ ไหนขอหน่อยสิ
จริงค่ะ จุกผู้ชายไม่หลุดนะคะ ເອົາແລ້ວໃສ່ຂີ້ໄກ່ບໍ່?
ໃສ່ແລ້ວ.
ຈ້າ ງາມເນາະ.
ງາມຢູ່.
ຊານຫໍພັກເນາະ.
ງາມຍ້ອນເຈົ້າບໍ່ຈັກເຄີຍ.
ເອີ.
ງາມຍ້ອນບ່າວມີ. ແມ່ນ. ບ່າວມີເປັນຄົນປູກ ເຂົາເປັນຄົນຫົດ.
ເອີ.
ດູລາໃສ່ຂີ້ໄກ່ ເຂົາເປັນຄົນໃສ່ຂີ້ໄກ່.
ເອີ.
ລົມກໍລົມເລີຍເນາະ ລົມແຮງເລີຍມື້ນີ້.
ກຳລັງຊິເວົ້າ.
ເວົ້າຫຍັງ? ຜູ້ຊິໄທຫຍັງ?
ກຳລັງເວົ້າວ່າຊິໄທ. ນະໃສ ຫົກນະໃສ. ໃຊ່ ໃສ່ก๋วยเตี๋ยวน่ะแซ่บ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເວລາເຮົາໂລຍໜ້າ
ຫອມ.
ໃສ່ນິດດຽວນະ ຕົກຢູ່ແລ້ວ.
ມື້ນີ້ແມ່ນ້ອງເທັນແມ່ນໝານບໍ່ພີ່ນີ້? ວັນທີ 16 ມື້ນີ້.
ພໍໄດ້ຄ່າບັດເຕີມເງິນ.
<laughs>
ຄ່າບັດເຕີມເງິນເຮົາກະ ເຮົາໃສ່ເປັນສາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ສາຍໜຶ່ງກໍມີ 10 ໃບພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ໃບລະ 40 ບາດບໍ່?
ແມ່ນ ຕົກປະມານ 40 ບາດແຫຼະ.
40 ບາດກໍ
ໄລ່ໄປ 40 ບາດ.
ສາຍລະ 300.
ສາຍລະ 300 ບາດພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ແຫຼະ ເປັນເງິນໄທກໍ
ສາຍລະ 300 ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເຮົາໃສ່ມື້ລະບັດຫັ້ນເດ້.
ແມ່ນ.
ໂຫຼດຄລິບແດ່ ໂທຫາລູກແດ່. ໂທຫາລູກກໍຈະແມ່ນມື້ລະສອງສາມເທື່ອແຫຼະ.
ເອີ.
ກ່ອນນອນນະ. ໃນຄວາມຄິດຮອດລູກເນາະ.
ຄິດຮອດລູກຫຼືຄິດຮອດພໍ່?
ພໍ່ນະກໍຄິດຮອດຄືກັນ. ເຮີ້ຍ ໄປໃສອີກແລ້ວ?
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ
ດູ ນ້ຳຕົກບໍ່ເຫັນໃນສາວຈອຍ ມັນຊິໄປຫາຜູ້ຊາຍບໍ່ດຽວນີ້.
ເອີ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ.
ຫາຫົວໄຊໄຄເຮີ້ຍ. ບໍ່ ຫາຫົວໄຊໄຄ ເຮັດແນວກິນຄ່ຳແລ້ວ. ຫົວໄຊໄຄໃນສວນນີ້ ເວົ້າເລື່ອງຜູ້ຊາຍຊິໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປບ້ານແລ້ວ ຫົດສວນລອງດູ ສາຍຢາງທັນລະປິດ.
ເອີ.
ເລີກເລີຍ.
ເຈົ້າຊິໄປໃສ? ເຈົ້າຄິດຊິໄປໃສນີ້? ຮະ? ເມື່ອກີ້ນີ້
ເມື່ອກີ້ຊິວ່າຊິໄປເຕະບານພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ຍ ຊິໄປເຕະບານ.
ແມ່ນ.
ຊິໄປເຕະບານຫຼືຊິໄປຫາຜູ້ຊາຍ?
ແຕ່ວ່ານາງບໍ່ເຄີຍເຕະດອກພີ່ນ້ອງ ນາງເຕະບານກໍບໍ່ເປັນດອກ.
ເອີ.
ແມ່ນ ເຕະຕອກກໍຍັງບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງ.
ຫາຜູ້ຊາຍເນາະ.
ໄປນອນກອດບ່າວຕົ້ນເດັກນ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຈແຕກເບິດ.
<laughs> ເຈົ້າໄປຫາເຮັດເຂົາໃຈແຕກເດີ ແລ້ວຮັບຜິດຊອບລູກເຂົາເຈົ້າເດີ.
ຮັກບໍ່ໄກ່ ແພງບໍ່ກັບຕັນ.
ເອີ.
ມັນແມ່ນບໍ່ນັ້ນນີ້ນະ.
ເອີ.
ໂອ້ຍ
ນັ້ນ ເຈົ້າຢ່າປ່ຽນເລື່ອງ.
ໄປກັບພີ່ນ້ອງ ໄປເກັບຫົວສີໄຄກ່ອນ.
ເອີ.
ລາບເທົາພີ່ນ້ອງ.
ໄປເກັບຕະໄຄພີ່ນ້ອງ ໃສ່ລາບເທົາ.
ເດ້ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຮັດໜ້າປົກ ມາ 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 ຈ້ອຍ ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ພັງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs> เฮ้ย
เห็นบ่ ไม่เห็น เห็นบ่
เออ
งามอยู่
งาม
งาม
งามโพดโพด ไว้ให้อาเนาะ เมือบง
เออ
เตี๋ยวค่ะ
ไปใส่ก๋วยเตี๋ยว
ไปใส่ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยจั๊บน่ะเนาะ
แม่น นางก็สิเป็น
เป็นมือซ้ายของย่า
เป็นมือซ้ายของย่าค่ะ แต่
จ้า จ้า สายยางเราตกแล้วจ้า ผักบุ้งนะไว้ก่อน พี่น้องบ่เก็บดอก ย่านเขาบ่อยาก เอาผักไปบงก่อน
โดย โดย ขอบใจหลายๆ
เอาให้เต็มถังเฮ้ย บักเสี่ยว
น่าจะเป็นคน น่าจะเป็นคนใช้บ่แม่นค่ะ
บ่ได้เป็นคนใช้นะ ไปในนามลูกสะใภ้แม่ย่า
ไปในนามลูกสะใภ้
เออ โอ้ย สาวจ่อยเป็นคนใช้เหรอ ไม่ใช่ค่ะ
เออ บ่แม่น
ไม่ใช่นะคะ บ่แม่น นางว่าไม่ใช่นะคะ
จ้า
คันไปนั่นไผสิไปเนาะ เอ้ย คันไปในนามแบบนั้นไผสิไปเนาะ
แม่น
บ่ไปแล้ว
ก็ช่วยกันพี่น้อง
เออ
ว่ามันเป็นคนรับใช้นะคะ
ไปช่วยกันเพิ่นว่าพี่น้อง บ่แม่นคนรับใช้
ไปเป็นได้ ไปช่วยกันพี่น้องนะ
อ่ะ กลับไปได้พี่น้องเอ้ย บัดทีนี้
ได้แล้วพี่น้อง
ได้แล้ว
ลาพี่น้อง กลับบ้านแล้วค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
กดติดตาม
กดติดตามให้เด้อ
บ่าวไก่แล้วก็สาวนางเนาะ
โดย ของสาวนางนำเด้อพี่น้อง
สาวนางนำ
เพิ่นกำลังอยู่ได้อยู่ 600 ตอนนี้ 600 ซับ
เหลือ
ฝากดันเพิ่นเด้อพี่น้อง
400 ก็ขอให้มันฮอด 1,000 เนาะ 1,000 ซับไว
โดย 1,000 ซับไวๆ ขอบมกขอบใจหลายๆ พี่น้อง
ไปแล้ว
ขอบใจแม่น้องเท็นนำ